สวัสดีครับ มาต่อกันด้วยคลิปสมัครตัวแทนนะครับ อยากจะมีรายได้นะฮะจากธุรกิจ Droprich นะครับ อันดับแรกนะ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนสถานะตัวเองก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสถานะลูกค้าก็คือได้แค่ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับ อันดับแรกกดเข้าไปตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ดูสกุลเงินก่อนว่าตรงไหมนะ เราเลือกสกุลเงินบาทนะครับ แล้วก็ที่ยงที่อยู่เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็กรอกเลขบัตรประชาชน ข้อมูลทุกอย่างจะต้องตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงจะถูกปฏิเสธนะ ไม่สามารถสมัครตัวแทนได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะ ต้องใส่นะ ไอ ดี ไลน์ ต้องใส่ แล้วก็ Gmail นะครับ ทีนี้พอกรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กดบันทึกข้อมูล อ่า แก้ไขข้อมูลสำเร็จแล้ว ปุ๊บ เห็นไหม พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะ ให้เรานะครับ กดตรงนี้ อัปเกรดเป็นนักธุรกิจ กดไปเลย ฟึบ อ่า รอตรวจสอบหนึ่งวันทำการนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นว่าเราตรวจสอบ ทีนี้เราไปใส่ข้อมูลให้ครบนะทุกคน อ่ะ เข้าไปตรงบัตรประชาชนนะครับ นะครับ กดอัพเข้าไป กดตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้เนี่ย ทำตัวอย่าง คลิกเข้าไป ปุ๊บ มา นะครับ คาดเนี่ย ห้ามไปบัง ไอตัวหนังเนี่ย ตัวเลขตรงนี้ แล้วก็วันเกิดนะ ห้ามนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าสมัครแอป Droprich เท่านั้น อ่ะ เมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส เด้งมาแล้วนะ มี เอส เอ็ม เอส เด้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน รูปโปรไฟล์ คลิกเข้าไป รูปโปรไฟล์ นะ เตรียมไว้ ใส่รูปโปรไฟล์ ตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ อืม นะครับ บัญชีธนาคารแนะนำว่าเป็นกสิกรนะ เป็นกสิกรนะ เรียบร้อย อ่า เห็นไหม ตำแหน่งเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมครับ ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วเป็นเซลแมนนะ ตำแหน่งเปลี่ยนแล้ว อ่า เห็นไหมครับ คุณกุปาก็ยินดีด้วยนะ Droprich Group ท่านได้อนุมัติเป็นนักธุรกิจและ พอเราเป็นเซลแมนแล้วเนี่ย ราคาสินค้าก็จะเปลี่ยนไปนะ มีจับเวลาด้วยนะ อ่า เวลาอัปเกรดนะ สั่งซื้อสินค้า ทีนี้เข้าไปดูราคาสินค้านะครับ เข้าไปดูราคาสินค้า ราคาสินค้าก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหม อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่นะอยากจะเป็น ซี อี โอ เลยนะ อยากจะมีลิงก์ในการสร้างธุรกิจนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะ เนี่ย นี่เป็น ซี อี โอ หมดเลยนะ เนี่ยเป็น ซี อี โอ ไอ้ที่เป็นป้ายเนี่ย เราสั่งซื้อปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถรับรายได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือตำแหน่งเซลแมนตัวเนี้ยนะครับ ตำแหน่งเซลแมนตัวเนี้ยเราจะมีรายได้นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถสั่งซื้อสินค้านะ กรอกที่ยงที่อยู่ลูกค้านะครับ บริษัทจัดส่งสินค้าให้นะครับ ตอนนี้เราเรามีเวลาเนี่ยที่จะเป็น ซี อี โอ เนี่ยก็ เจ็ด วันนะ เจ็ด วัน เจ็ด วัน เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ อ่ะสำหรับใครที่ชอบขายนะสำหรับใครที่ชอบขายนะครับ คุณจะได้กำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวแบบไม่ต้องสต็อกนะแบบไม่ต้องสต็อกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสมมติว่าถ้าคุณอยากจะขายของคุณก็แค่เอารูปในในในกลุ่ม Facebook เราเนี่ยเอาไปโพสต์นะครับเอาไปโพสต์สมมติมีคนสั่งซื้อสินค้า คุณก็ให้เขาโอนตังเข้าบัญชีคุณนะครับ แล้วก็มากดสั่งซื้อที่นี่ได้เลยกดสั่งซื้อที่นี่เลยกรอกชื่อที่อยู่ลูกค้าแล้วก็โอนตังนะบริษัทจะส่งสินค้าให้เขาทันทีนะครับ คุณจะได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะสำหรับอันนี้สำหรับคนที่ชอบขายนะนะเป็นตำแหน่ง Saleman แต่สำหรับใครที่อยากจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะสร้างธุรกิจนะ ไม่ชอบขายของแต่ชอบสร้างธุรกิจนะ ก็ตำแหน่ง ซี อี โอ ก็น่าจะเหมาะสุดนะอ่า Saleman เนี่ยรายได้ก็จะไม่น่าจะเกินเดือนละประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น นะไม่เกินนะแล้วแต่คนแล้วแต่คน แต่สำหรับใครที่อยากจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือน สองแสน สามแสน ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะตำแหน่งสูงสุดก็จะมีอ่า ซี อี โอ กับ บี โอ นะครับ แต่ตัวนี้อ่ะตำแหน่ง Saleman เนี่ยเราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ก็คือขายของแบบไม่ต้องสต็อกนั่นเองนะครับ